เสร็จแล้วจ้า ช็อกบอล ช็อกโกแลตบอล น่าอร่อยไหมคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มสิพาพี่น้องเฮ็ดช็อกบอลค่ะ ยายติ๋มมี butter cake อยู่ butter cake อันนี้ อยากจะกินแบบช็อกบอลนะคะ พี่น้องยายติ๋มใส่ช็อกโกแลตอันนี้จ้า dark chocolate แล้วก็ช็อกโกแลต milk อันนี้ก็ white chocolate จ้า กาแล็กซี่ ใส่ butter cake ห่อเดียวจ้าพี่น้อง ห่อเดียว ทำกินพอให้หายอยากค่ะ เราก็มาลงมือกันเลยจ้า ขยำขยำ ได้หลายเติบอยู่จ้าพี่น้อง สีสวยมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวยายติ๋มเอาไปเข้าเวฟอีกก่อนจ้า สามสิบ second สามสิบวินาทียายติ๋มเอาเข้าสามรอบจ้ะสี่รอบ เพราะว่ายายติ๋มบ่ได้ตัด อันช็อกโกแลตนะพี่น้อง เราก็เอามาใส่เลยนะคะ ได้แล้วจ้า ปั้น กะเอาจ้าพี่น้องยายติ๋มกะเอายายติ๋มบ่เอา ยายติ๋มบ่ได้นั่นกะเอาแบบว่า ซ้ำนี่จ้า เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนสัก สามสิบนาทีนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะมาแต่งหน้าช็อกบอลของเรานะคะ ก็จะมีเม็ดน้ำตาลเรนโบว์ แล้วก็ถ้วย เค้กนะคะ ถ้วยคัพเค้ก แล้วก็ไม้จิ้มฟันค่ะ ช็อกโกแลตละลาย รอให้มันอุ่นๆสักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ยายติ๋มเอาเข้าไมโครเวฟ สามรอบรอบละสามสิบวินาที ใช้ช็อกโกแลตไป สองห่อห่อละสองร้อยกรัม ดาร์กช็อกโกแลต แล้วก็ ช็อกโกแลต milk พี่น้องเท่ากับยายติ๋มก็สิจิ้มแบบนี้จ้า แล้วก็ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ แต่ง แต่งหน้า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ช็อกโกแลตบอลเราจะหมดค่ะ จุ่มๆจ้า มันไปลอยหมองนี่ก็บ่ต้องนั่นพี่น้องเอ้ยมันก็ปะปะ ช็อกโกแลตปะลงไป ทำแบบนี้จนหมดนะคะ เสร็จแล้วจ้าช็อกบอลเราเดี๋ยวก็เอาไปแช่ตู้เย็นจ้า แช่ตู้เย็นแล้วก็เอามากินได้ หน้าช็อกโกแลตไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น ช็อกบอลช็อกโกแลตบอล อันนี้เป็น Special K สี่อันนี้เป็น Special K ค่ะ Special K คืออะไร คืออาหารเช้าเอามาดัดแปลงเอาค่ะ พี่น้องยายติ๋มก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วเราจังมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิป ช็อกบอล ก็ฝากกดติดตาม ทาง YouTube ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ยายติ๋มขอตัวมากิน ช็อกโกแลตบอลก่อนนะคะ